ทำความรู้จักแอมมี่ The Bottom Blues หลังโพสต์แซะไอติมรสส้มเหมือนอมแมลงสาบ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักหนุ่มนักร้องดัง แอมมี่ The Bottom Blues หลังโพสต์แซะไอติมรสส้มขมเหมือนอมแมลงสาบ กลายเป็นกระแสเดือดที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้ง เมื่อแอมมี่ The Bottom Blues นักร้อง นักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชาวไทยนั้นได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงจุดยืนผ่านทวิตเตอร์ระบุข้อความว่า ไอติมรสส้มทำไมทานแล้วขมเหมือนอมแมลงสาบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง 66 พร้อมกับอีโมจิหัวใจสีส้ม ก่อนลบโพสต์ดังกล่าวทิ้ง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักหนุ่มนักร้องดัง แอมมี่ The Bottom Blues หลังโพสต์แซะไอติมรสส้มขมเหมือนอมแมลงสาบ โดยแอมมี่เป็นสมาชิกวงดนตรี The Bottom Blues ที่มีผลงานเพลงในช่วงปีพ.ศ. 2553 ถึง 2556 2 อัลบั้มก่อนออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวเกิน100 ล้านวิว ในช่วงการประท้วงในประเทศไทยพ.ศ. 2563 ถึง 2564 เขามีชื่อเสียงในฐานะผู้ประท้วงคนหนึ่ง และถูกดำเนินคดีในหลายข้อหา รวมทั้งความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทย ในช่วงการประท้วงในประเทศไทยพ.ศ. 2563 ในช่วงเดือนสิงหาคม 2563 เขาเป็นข่าวว่าใช้วิธีสาดสีฟ้าใส่ตำรวจที่สน.สำราญราษฎร์ทำให้บางกลุ่มมีปฏิกิริยามองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ เขาร่วมกิจกรรมกับผู้ประท้วงและมีการนำเพลง 1 2 3 4 5 I Love You ของเขาไปร้องและเปิดในการชุมนุมหรือสถานบันเทิงเพื่อเสียดสี ประยุทธ์จันทร์โอชา ทำให้ชีวิตได้รับผลกระทบหลายด้านรวมทั้งเรื่องงาน ทำให้เกิดกระแสรวมตัวกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือ ในเดือนพฤศจิกายน 2563 เขาเปิดเผยว่าถูกดำเนินคดี 11 คดี วันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2564 ศาลอาญาออกหมายจับแอมมี่คดีเผาทำลายพระบรมฉายาลักษณ์ทรัพย์สินของทางราชการ และคดีพรบคอมพิวเตอร์และหมู่ 112 บริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรม ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร และถูกควบคุมตัวเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ.
2564 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อมาตำรวจได้ควบคุมตัวมายังโรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานคร วันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2564 ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวแอมมี่จึงถูกควบคุมตัวที่เรือนจำธัญบุรี ก่อนจะถูกนำตัวมาฝากที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร วันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 เวลา 14 นาฬิกา ศาลอาญาได้มีคำสั่งอนุญาตปล่อยชั่วคราวหลังจากแอมมี่ได้แถลงรับเงื่อนไขต่อศาล ต่อมาเวลา 20:49 น.แอมมี่ถูกปล่อยตัวบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร